และในช่วงต่อไปครับเป็นช่วงก้าวไปด้วยกันนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับตัวอย่างของคนที่ชีวิตไม่ท้อนะครับคุณพิพัฒน์ทองจะโป๊ะเขาได้แชมป์วีลแชร์ฟันดาบครับเป็นนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบกีฬาคนพิการนะฮะจากมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการแล้วก็เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกด้วยนะครับของมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการอ้าวตอนนี้คุณพิพัฒน์ทองจะโป๊ะหรือคุณต้อมอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณต้อมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับแหมช่างสร้าง
ได้ยิน ได้ยินชัดเจนนะครับ
ได้ยินชัดครับได้ยินชัดครับได้ยินผมชัดนะ
ครับครับ
ครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติพาราลิมปิกด้วย ติดทีมชาตินานยัง
ก็น่าจะ เกือบสิบปีได้แล้วครับ
โอ้ครับครับอ่ะแต่วันนี้เราเชิญมาเพื่อจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนพิการทุกประเภทแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสในการที่จะทำให้คนอื่นยอมรับได้คนทั่วไปก็ยอมรับได้ว่านี่แหละความสามารถของคุณพิพัฒน์ทองจะโป๊ะนะครับความเป็นมาคุณพิพัฒน์นี่ทราบมาว่าไม่ได้พิการแต่กำเนิดใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็เกิดอุบัติเหตุตอนเอ่อวัยรุ่นนะช่วงอายุสิบหกครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ล้มไปชนกับรถกระบะเนี่ยก็เลย
ครับครับ อืม
ทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนแล้วก็ไม่สามารถเดินได้
อ๋อตอนนั้นสมัยนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะที่ประสบอุบัติเหตุ
สิบหกครับผม
สิบหกเลยโอ้โหอันนี้คือไม่ได้พิการแต่กำเนิดเนี่ยผมมองนะถ้าพิการแต่กำเนิดเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเราคุ้นชินกับลักษณะความพิการแต่นี่มาพิการทีหลังเนี่ยโอ้โหจิตใจตอนนั้นเป็นไงรู้สึกแบบ
ใช่ครับ ครับ
ท้อมากไหม
ก็ ก็มีมัน ธรรมดาครับมันมันคือยังยอมรับตัวเองไม่ได้ในในช่วงแรกครับก็เราก็ต้อง
อ่า อืมอืมอืม
อ่ายอมรับให้ได้ก่อนแล้วก็
อืม
มันจะ
ครับ
เขาเรียกอะไรต้องก้าวข้ามจุดนั้นให้ได้ครับถึงจะมีดำเนินชีวิตต่อได้ครับ
อืมซึ่งทราบมาว่าข้อมูลนะเคยถึงขั้นเรียกได้ว่าพอมาเห็นสภาพว่าตัวเองพิการขึ้นมาทั้งๆที่เคยเดินได้ปกติเคยคิดถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยฮะตอนนั้น
ใช่ใช่เคยคิดคิดคิดตอนแรกคิดเลยครับ <laughs> ว่ามันคือเรายอม
อืม
ยังยอมรับไม่ได้ฮะก็เลยคิดตรงนั้นครับผม
ครับ ครับ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เฮ้ย จะฆ่าตัวตายทำไมชีวิตยังมีคุณค่า อะไรจะ
อ่า
เป็นแรงบันดาลใจให้เปลี่ยน
ครับผมก็จะเป็นด้วยความรักจากคุณแม่ของผมแล้วก็ ครอบครัวด้วยครับที่คอยแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แม่ก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ตายแม่จะดูแลลูกอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังยังสู้ต่อได้ครับก็มีกำลังใจจาก
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
คุณแม่ครับ
อืมอืมคือคนใกล้ตัวที่สุดคนที่รักมากที่สุดคือคุณแม่นี่แหละ เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดให้กับลูกคนนี้พอประสบอุบัติเหตุชีวิตเปลี่ยนแล้วอ้าวสมมุติรับได้แล้วตอนนี้เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วทำยังไงต่อล่ะเออ
ครับผม ก็อ่า ผมก็ มันจะมีแบบคือผมย้ายมาอยู่ที่สารอนุเคราะห์แถวปากเกร็ดนะฮะแล้วก็จะมีแบบ
ครับ
แบบสังคมแบบคนพิการที่แบบเป็นตัวอย่างให้เราเห็นนะว่า
อืม
คนพิการเนี่ย คือสามารถแบบทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติด้วยด้วยแบบการเล่นกีฬาหรืออาชีพอะไรต่างๆได้ก็เลยแบบ อยาก ทำตามรุ่นพี่ฮะก็เลยสนใจมาเล่นกีฬาเนี่ยครับ
แสดงว่าดูพาราลิมปิกเกมมาตั้งแต่ตัวเองเริ่มคิดได้แล้วไม่ฆ่าตัวตายแล้วมีแม่เป็นกำลังใจก็เลยหาทางว่าทำยังไงให้ตัวเองเนี่ย
ใช่
เหมือนคนทั่วไปให้ได้มากที่สุดก็คืออ่ะโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงนี่เลยพาราลิมปิกเกมใช่ไหมตอนนั้นมองไว้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> และ
ก็อยากจะทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติด้วยครับ
ครับ ด้วย อืมอืม
สนใจด้านนี้ครับผม
อ่าแล้วกว่าจะได้เป็นนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบนี่โอ้โหอุปสรรคก็เยอะอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติเนี่ยก็ไม่เคยเล่นกีฬาฟันดาบตั้งแต่ยังไม่ประสบอุบัติเหตุก็ไม่ได้สนใจกีฬาอะไรเลยตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็แค่แบบเล่นๆกับกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้จริงจัง
เออ อ่าอ่าอ่า
ครับผม
แล้วกว่าจะได้เป็นนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบนี่อ่ะฟันฝ่าอะไรบ้าง ลำบากแค่ไหนครับ
มันก็ต้องสู้กับ ปัญหาสุขภาพตัวเองนะณตอนแรกที่ที่ยังไม่ไม่แข็งแรงด้วยด้วยการที่นั่งนานๆอาจจะเป็นแผลกดทับอะไรเงี้ยก็ก็มีเกิดขึ้นได้แต่พอเราเราเริ่มออกกำลังกายมันแข็งแรงขึ้นจะแผลกดทับนี่จะไม่ได้เป็นอีกเลยครับแล้วก็
อืม อืม อ๋อ
สุขภาพนี่ก็จะดีขึ้นแล้วก็ พูดถึงศักยภาพของเราก็ที่มีก็ต้อง
ครับ
ดึงดึงออกมาใช้ ที่เหลือเนี่ยฮะก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืมอืมอ่ะถือว่าเป็นคนที่คิดบวกอะว่าง่ายๆคิดบวกคิดบวกคิดบวกชีวิตเลยบวกเพิ่มมาโดยตลอดนะครับจนเรียกได้ว่าคนทั่วไปมองคุณพิพัฒน์เนี่ยคือคนอย่างผมนี่แหละทุกคนไม่ได้มองถึงความแตกต่างด้านร่างกายของคุณพิพัฒน์เลยเพราะความสามารถของคุณพิพัฒน์เนี่ย
ครับผม ครับ
มันโดดเด่นอยู่แล้วมันทำให้คนมองข้ามทุกสิ่งเลย ไปไหนนี่ต้อนรับคุณพิพัฒน์เหมือนดาราคนหนึ่งเลยใช่ไหม เหมือนนักกีฬาทั่วไปเลยเอออย่างนั้นเลย
ประมาณนั้นก็ ก็ประมาณนั้นครับผม
นี่ฮะ <laughs> ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเติมให้คนพิการอีกหลายประเภทนะที่ท้อแท้อยู่ในขณะนี้หาอะไรทำเถอะครับเพื่อให้คนทั่วไปมองเห็นว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพนะ แล้วได้รับการยอมรับนั่นแหละครับคือจุดที่ดี แต่ต้องก้าวข้ามตัวเองให้พ้นก่อนใช่ไหมคุณพิพัฒน์บอกนะฮะทีนี้
นะครับ
ครอบครัวสนับสนุนอย่างไรล่ะแน่นอนกำลังใจนับแต่วันนั้นที่คิดจะฆ่าตัวตายครอบครัวแล้วนี่มาถึงกีฬาอีกครอบครัวอีกสนับสนุนยังไงต่อครับ
ก็ครอบครัวก็ คอย support เรื่องแบบ เกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ยฮะแล้วก็
ครับครับครับ
เรื่องเรื่องก่อนที่จะ ก่อนที่จะมาติดทีมชาตินี่ก็ต้องแบบ คือต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ต้อง ครอบครัวก็ support ให้ครับแล้วก็ มาถึงมูลนิธิคริสเตียนเพื่อพิการที่ผมได้ย้ายมาอยู่นี่ก็เขาก็
ครับครับ
support
อืมอืม
หาทุนหาทุนให้ผมได้ไปเก็บแข่งขัน รายการต่างประเทศ ได้หลายรายการเลยครับจนแบบมาติดทีมชาติเนี่ย
ครับครับโอ้โหถามคุณพิพัฒน์หน่อย ผมเนี่ยคนทั่วไปไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะ คุณพิพัฒน์เป็นคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหวร่างกายนั่งวีลแชร์
ครับ
แต่ผมบอกเลยว่าคุณพิพัฒน์มีกำไรชีวิตมากกว่าผมนะตอนนี้ คุณพิพัฒน์ไปต่างประเทศมากี่ประเทศแล้วยอมรับมาเส้นดี
โอ้ก็ตั้งแต่ไปมาก็ ไปยุโรปมาก็ ไปสิบกว่าครั้งแล้ว
ๆโอ้โห
เอเชียนี่ก็อะไรก็ก็เยอะแบบสิบเกือบยี่สิบแล้ว
ผมบอกเลยคุณพิพัฒน์ คุณน่ะมีกำไรชีวิตมากกว่าผม ผมยอมรับเลยเอาจริงๆ ต่างประเทศผมไปแค่ประเทศเดียวคือญี่ปุ่นไปในโครงการของใจกล้าเท่านั้นแหละครับ
โอ้ครับผม อ๋อครับผม
ยุโรปยังไม่เคยไป นี่คุณพิพัฒน์อ่ะโชคดีกว่าผมแล้วโอ้โหสุดยอดแล้วนะกำไรชีวิตมากกว่าผมแล้วไปเห็นต่างบ้านต่างเมืองมากกว่าผมแล้ว
ใช่ โอเคครับ
ผมถึงบอกว่าความพิการนี่ไม่ใช่อุปสรรค ในการที่จะบอกว่าคนนั้นมีโอกาสมากกว่าคนนี้ไม่ใช่ครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ คุณพิพัฒน์ไปต่างประเทศมากกว่าผมอีกโอกาสดีมากกว่าผมเยอะเลยได้ไปเปิดหูเปิดตาต่างประเทศมากกว่าผมอีกนะฮะทุกวันนี้อ่ะคุณพิพัฒน์คิดว่า
ครับ
พอใจตนเองไหม ที่เป็นทุกวันนี้
เอ่อคิดว่าณจุดที่เราผ่านมันมันมาได้นะก็ คิดว่าผมมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง
อืม
นะอ่าที่ที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย ก็ คิดว่าภูมิใจมากเลยครับตอนนี้ พอใจกับตัวเองครับตอนนี้
ครับครับแล้วผมถามหน่อยว่าเอ่อเรื่องการกินเรื่องอะไรก็คือคือคือสงสัยอย่างหนึ่งว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยจะต้องกินอาหารแบบไหนยังไงต้องคลีนล้านเปอร์เซ็นต์เลยขนาดนั้นไหมหรือว่าเลี่ยงมันเลี่ยงเค็มอะไรเกี่ยวกับโรคอะไร คนพิการทางการเคลื่อนไหวนี่ต้องดูแลอาหารแบบคนแบบคุณพิพัฒน์อย่างนี้ทุกคนไหมเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ว่าสำหรับผมคิดว่าถ้ากินแบบอาหารที่คลีนแล้วก็
ครับครับ อืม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 
เหมือนเหมือนจะสุขภาพจะดีกว่าแบบอาหารที่แบบ
อืม
อ่าเขาเรียกอะไร จังฟู้ดอะไรประมาณนี้ครับมันจะ
ครับครับ ครับครับ
เสียทำลายสุขภาพมากในในระยะที่เราแก่ตัวไปมันจะเห็นผลนะครับ
อ่าอ่า
ครับผม
อืมครับครับ
เขาเรียกว่ากินจืดยืดอายุประมาณนี้ฮะ
<laughs> โอ้ยอมรับเลยกำไรชีวิตมากกว่าผมแล้วคุณ สุดยอดแล้ว <laughs> สุดยอดมากสุดยอดมากอ่ะอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยฮะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่ก็ดูแลคนพิการอยู่แล้วอยากจะฝากอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ครับผมครับ ครับ ก็แบบแบบว่า พูดถึงแบบให้โอกาสแบบ เกี่ยวกับอ่าด้านคุณภาพชีวิตของคนพิการทั่วไปนะครับแต่ว่า อ่าคอย support พวกเขาแล้วก็ให้โอกาสในการทำงานเพื่ออ่าคุณภาพชีวิต ในในการใช้ชีวิตของเขาที่จะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับ อืมการ support ต่างๆเนาะเพราะว่าเขาก็มีกรมต่างๆเยอะแยะอย่างเนี้ยกรมเนี้ยที่สนับสนุนรายการอยู่ตอนเนี้ยคือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับอ่ะผมถามนิดนึงอนาคต
ใช่ครับ ใช่
วางอะไรมี plan อนาคตจะไปชิงเหรียญทองคำที่ไหนยังไงต่อกีฬายังไงต่อวางอนาคตไว้ยังไงวาง plan ไว้ยังไงที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอีก
ก็นะตอนนี้ผมก็ อาจจะด้วยอายุแบบ มีคือคือมีรุ่นน้องมามาจะเป็นตัวแทนเราแล้วฮะผมอาจจะเปลี่ยนกีฬา
ครับครับครับ อ๋อนี่ ยกฐานะยกฐานะเป็นโค้ชแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ไม่เชิงโค้ชครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนกีฬาบ้างอะไรที่กับเหมาะกับอายุผมเองนะฮะ
ครับครับครับ อืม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 
ก็เลยจะเป็นตรงนั้นมากกว่าแต่ก็ก็คงอยากจะทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติต่อไปฮะที่ที่เรายังสามารถทำได้ครับ
อืมอืมอืมแล้วนอกจากกีฬาฟันดาบผมผมผมถามหน่อยนี่เป็นความรู้นะ
ครับ
คนพิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะกีฬาฟันดาบเล่นได้วีลแชร์มีกีฬาอย่างอื่นอีกไหมที่พิการทางการเคลื่อนไหวเล่นได้มีมีเช่นอะไรบ้างครับนอกจากฟันดาบแล้ว
โอ้มีเยอะมากครับอย่าง
ครับครับ
บาสเกตบอลวีล
โอ
wheelchair
้
racing ฮะที่อย่างพวกพี่ๆเขาที่เอามา
ครับครับครับ
พโหรัมอะไรนะ
โอ้ครับ
ครับก็มี มีเกือบ คล้ายๆคนปกติเลยฮะ
เออเออเออครับครับครับ
ได้ทุกอย่างเลยฮะ
ครับครับเหมือนคนทั่วไปเลยแหละได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่านั่งวีลแชร์เล่นเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับมันก็แค่แตกต่างกันตรงนี้เองฮะแล้วก็ความการฝึกซ้อมแค่นี้เอง
ครับ ครับ โอ้
ก็แตกต่างกัน
นี่ผมผมผมถามนิดนึงคุณพิพัฒน์เอ่ยขึ้นมาแล้วอย่างบาสเกตบอลวีลแชร์นี่การเล่นนี่ผมว่าเหนื่อยกว่าคนทั่วไปไหมคุณพิพัฒน์
ใช่ใช่ครับมันต้องแบบบังคับรถ
<laughs> ใช่
อ่าบังคับรถวีลแชร์บังคับทิศทางแล้วก็
มือหนึ่งต้องต้องต้องเข็นล้อรถอีกมือหนึ่งต้องเลี้ยงลูกบาสนะ
มือหนึ่งก็ต้อง จับบอลแล้วก็ ชูตอีกชูตบอลไปฮะก็มันก็ต้องผสมผสานกันให้แบบเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะเล่นกันกับกีฬา
นั่นน่ะสิ ผมถึงบอกว่าชื่นชมนะคนพิการที่ไม่ท้อสู้ชีวิตแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างเช่นคุณพิพัฒน์อย่างนี้เป็นต้นเพราะในการมาเล่นฟันดาบวีลแชร์เนี่ยการฝึกฝนความลำบากลำบนอย่างที่บอกแหละเหมือนกับวีลแชร์บาสเกตบอลลำบากและเหนื่อยกว่าคนทั่วไปเป็นเท่าตัวเลยใช่ไหม
ก็ต้อง ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยแหละเหนื่อย
เพราะมันต้องมีอุปกรณ์ อะไรเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
อ่า ก็เรียกว่าลำบากเป็นเท่าตัวเลย
ไปด้วยกันให้ได้ฮะ
ใช่ครับ
แต่
อ่ะทีนี้อยากจะฝากอะไรให้กำลังใจอะไรกับผู้ที่ฟังอยู่ทั้งผู้ที่พิคนพิการคนไม่พิการคนทั่วไปหรือคนที่ดูแลคนพิการเอ้าฝากเลยครับ
ก็แบบแบบว่าถ้า แบบ คือคือทุกคนนะมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับมันขึ้นอยู่กับจิตใจของของเราที่จะ
ครับ ครับ
ยอมรับตรงนั้นให้ได้แล้วก็
อืมอืม
ถ้าเราแบบเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ก้าวข้าม ตรงนั้นมาได้มันจะแบบมีพลังขึ้นมาอีกกว่ากว่าเดิมฮะ
ครับ
ทำให้ พูดถึงว่าจิตใจเนี่ยเราต้องสำคัญ
ครับครับครับ
ที่สุดนะฮะ ให้เข้มแข็งเข้าไว้ครับผมสู้ๆครับทุกคน
ครับครับสำคัญทีเดียวนะก็คือผมมองคุณพิพัฒน์แล้วเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อไหร่คุณไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดแล้วมาพิการทีหลังจากอุบัติเหตุนี่ใจมันตกวูบเลยนะ อย่าอยู่คนเดียวใช่ไหมคุณคุณพิพัฒน์ตอนนั้นคืออยู่คนเดียวไหม
ใช่ครับใช่
คือพยายามจะ
เอ่อ
อยู่กับพ่อแม่อยู่กับเพื่อนฝูงให้มาอยู่รอบตัวเราให้มากที่สุดอะถ้าอยู่คนเดียวมันอยู่ในภวังค์อะ อย่างนั้นไหม
ใช่ครับมันต้องมีใช่มันต้องมี
อืมอืม
บรรยากาศที่ ไม่ซ้ำเดิมฮะมันจะ
ครับครับ
คิดไปไกล <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยมันคิดน้อยใจจะไปอย่างเดียวไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้ามีคนรอบข้างพ่อแม่มาอยู่ตลอดเวลาคอยบีบคอยนวดคอยดูแลเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนคอยดูเราอยู่
ใช่ อ่า
คอยเป็นเพื่อนเราอยู่นะ
ใช่ครับใช่
เราไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดาย
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากคุณพิพัฒน์ครับให้กำลังใจนะ
ครับ
เอาเหรียญทองมาให้เยอะๆ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้ล่าสุดได้เหรียญทองใช่ไหม
ใช่ครับที่เอเชียนพาราเกมที่
เออเออเออ
อ่าเมื่อเมื่อปีสองสามครับ
อ๋อปีสองสาม
แล้วแล้วก็ ครับผมแล้วก็กีฬาแห่งชาติที่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะก็ได้เหรียญทองครับประเภททีมของตัวแทนครับตัวแทนจังหวัดนนทบุรีฮะเป็น
ได้เหรียญทอง อ๋อครับครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกีฬาระดับนานาชาติมีปีไหนอีกในระยะเวลาอันใกล้นี้
ก็จะมีอ่าน่าจะเป็นอาเซียนพาราเกมหลังจากซีเกมฮะจะมีของคนพิการต่อ
ครับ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 อ่าโอ้
ครับผม
อิจฉาน่ะนี่ผมคนทั่วไปยังอิจฉาคุณเลยคุณได้เที่ยว ไปหลายประเทศกำไรชีวิตมากกว่าผมแล้ว สุดยอดแล้วครับ
ครับผม
สุดยอดแล้วนับถือหัวใจคุณจริงๆนะเป็นกำลังใจให้คนพิการทุกคนด้วย
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณครับคุณพิพัฒน์ครับ
ครับเช่นกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหคุยแล้วแหมเรายังอิจฉาไม่ได้เลยนะอดอิจฉาไม่ได้จริงๆเขาไปเที่ยวทุกประเทศเปิดหูเปิดตามากกว่าเราคนทั่วไปอีกนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นหากคุณไม่ท้อแท้และไม่ท้อถอยสู้กับชีวิตแล้วรางวัลอันโอชะหอมหวานรอคุณอยู่ข้างหน้าเพียงแต่ฝ่าฟันวันที่มันตกต่ำที่สุดในชีวิตไปให้ได้ เขาเรียกว่าเป็นบททดสอบของพระเจ้านั่นเองครับ